สวัสดีครับ ทุกท่านผู้รับชมทุกท่านที่กำลังมองหาความสดใส และสุขภาพที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณ เราขอแนะนำสินค้าที่อาจจะเป็นตัวช่วยที่ดีในการบำรุงสุขภาพ และการดูแลรักษาคุณภาพน้ำดื่มของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ นั่นก็คือเครื่องกรองน้ำ Giffarine Alkaline Compact คุณสมบัติหลักของเครื่องกรองน้ำ Giffarine Alkaline Compact กระบวนการกรองที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ด้วยกระบวนการกรองที่มีขั้นตอนมากถึง 10 ขั้นตอน และมีชั้นกรองที่มากถึง 3 ชั้น เครื่องกรองน้ำ Giffarine Alkaline Compact สามารถกรองเชื้อโรคและสารตกค้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าในกระบวนการกรอง น้ำดื่มที่สดชื่นและดีต่อสุขภาพ เครื่องกรองน้ำ Giffarine Alkaline Compact ช่วยปรับสภาพความเป็นกรดด่างของน้ำให้สมดุล และให้คุณสามารถดื่มน้ำที่มีคุณภาพดีต่อสุขภาพของร่างกายได้ สะดวกและง่ายต่อการใช้งาน การติดตั้งเครื่องกรองน้ำ Giffarine Alkaline Compact ไม่ยุ่งยากเลย คุณเพียงแค่สวมกับก๊อกน้ำที่คุณใช้ประจำ จะเป็นน้ำดื่มหรือน้ำด่างก็ตามคุณสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย สุดคุ้มในทุกด้าน เครื่องกรองน้ำ Giffarine Alkaline Compact หากคุณกำลังมองหาวิธีในการปรับปรุงคุณภาพน้ำที่คุณดื่มในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อความสะอาดหรือสุขภาพ เครื่องกรองน้ำ Giffarine Alkaline Compact อาจจะเป็นตัวเลือกที่คุณต้องการไม่เพียงแต่ใช้งานง่าย ยังมาพร้อมกับประโยชน์สูงสุดที่คุณควรพิจารณา ขอบคุณที่ให้ความสนใจและเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสุขภาพที่ดีให้กับชีวิตของคุณกับเครื่องกรองน้ำ Giffarine Alkaline Compact เปลี่ยนน้ำดื่มให้เป็นความสุขและสุขภาพที่ดีพร้อม เครื่องกรองน้ำ Giffarine Alkaline Compact กันเถอะ สนใจกดสั่งซื้อที่ลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้นะครับ ขอบคุณครับ